สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 ของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ ในวันที่ 9 เดือน 3 2567 EP ที่ 2 นะครับเป็นชุดนี้เป็น EP ที่ 2 โอ้คู่แข่งเป็นอะไรนี่ เป็นทรงกันไกลนะครับผมเป็นกองโจรซะเลย เป็นกองโจรซะเลย ขึ้นไปครับ ทรงกันไกลสวรรค์ ขึ้นมาทรงนี้ครับ เอาแล้ว เดินดีซะด้วย คนนี้เดินดีซะด้วยครับ เป็นสามเหลี่ยมทรงสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ พบกองโจรเดินหลังผมเป็นกองโจรเดินหลัง คะแนนคู่แข่ง 1,664 นะครับ ของผม 1,766 คะแนนนะครับ 1,766 คะแนน ถ้าเราจะร่มได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เราต้องไปอย่างนี้ก่อนให้กินก่อน เพื่อดักทางนะครับให้เขาเดินยากๆเขาเดิน22 17ไม่ได้นะครับ23 19ไม่ได้18 15ไม่ได้24 27 24ไม่ได้เดินได้ตัวเดียวคือ32 28นะครับ ช็อตนี้ทำให้เดินได้ตัวเดียวเลยนะครับ เดินได้ตัวเดียวนะครับ ทีนี้เราก็ขึ้นไป ถ้าเขาขึ้น22 17เราก็9ไป13เป็น2แลก1หรือว่า10 15ก็ได้เมื่อกี้นะครับไม่ต้องเป็น9 13ก็ได้ ขึ้น10 15แบบนี้ก็ได้เป็น2แลก1เหมือนกัน อ๋อยื่นให้กินบ้าง นะครับยื่นให้กินบ้าง ยื่นให้กินอีกหนึ่งตัว อ้าวเราทีนี้เขากินฟรีเราแล้วไปครับเขากินฟรีมาหนึ่งตัว เข้ากิน3เลยทีนี้ เราเข้ากิน3ถ้าเขาปิดตัวนี้เราก็กิน1ตัว คราวนี้มานี่ เอาละครับทีนี้เราจะกินเยอะๆเลย แต่คงไม่เยอะมากหรอก11 15กิน3ต่อ กินมาทางนี้ก่อนทางนี้แล้วก็มาทางนี้นะครับ มาแล้วครับ อ้าวเดินให้กินนะครับ เอาละครับเราเดินก่อนบ้าง กระดานที่2นะครับกระดานที่2ดูแล้วน่าจะเป็นตัดหน้า ขึ้นไปเลยว่าแล้วต้องเป็นตัดหน้าเอา โอเคกินไม่ได้ ขึ้นไปครับตอนนี้ ขึ้นมา มาแล้วตัวนี้ ที่เป็นทรงไหนเนาะนี่ เข้ากินก่อนสิเป็นทรงไหนเนี่ย ตัดหน้าพุ่งหัว <laughs> ตัดหน้าพุ่งหัวด้วยนะครับ ไปครับผม มาแล้วมาแล้ว ค้ำไปครับทีนี้ เข้ากิน2อุดก่อน ขึ้นมา ไปเข้าฮอสไปเข้ากิน หลบด้วยการต่อก่อนเขาต่อก่อน เราก็ให้กิน2ต่อเลย แล้วเรากิน3อย่าหยุดนะครับท่านอย่าหยุด ผมจะได้ช็อตสวยๆ คู่แข่งหยุดนอดจังงังอยู่ปั๊บหนึ่ง คู่แข่งมานี่ เราเข้าสายตรง เดินมานี่เราหลบมาทางนี้ก่อน เราไล่กินก่อน เรากลับไปที่เดิม กินไปอุ้ย เกาะไม่ติดนะครับ โอเคชนะไป2กระดานครับสำหรับเกมนี้ สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่3ที่4นะครับพบกับคู่แข่งที่เป็นเซียนใหญ่เลยแหละครับตอนนี้ เดินมาตรฐานมาก่อนแล้ว ขึ้นมา เราเป็น5แต้มนะครับ ว้าวไม่ยอมให้เป็นนี่เลย งั้นเป็น3ตัวเรียงยกก้อนไป <laughs> ผมอุตส่าห์จะขึ้นโจรซะหน่อย แกดันเป็น ขึ้นดักทางผมก่อนนะครับ แกขึ้นอีปุ้มอ๋อแกเป็นเซียนอีปุ้มนะครับแกเป็นเซียนอีปุ้ม งั้นก็ ไปนี่ครับถ้าเป็นเซียนอีปุ้ม ไปทรงนี้เนาะไปทรงนี้แหละ อันนี้เป็นตัวช็อตเสมอ ถ้าเราไม่ต่อล่ะ ถ้าเราไม่ต่อเราไม่ต่อบ้าง เข้ามานี่ใช่ไหม เขาจะร่มไหม ขึ้นไปครับเขาไม่ต่อเราไม่ต่อ เข้ามานี่จะมาเข้าฮอต ไปครับ มาแล้วมาเข้าฮอต ดูเหมือนจะไม่ดีเลยนะ เกมดูไม่ดีเลย ขึ้นมา ขึ้นไป เขาเป็นเซียนญี่ปุ่นนะครับฉายาเขา ไปครับ กระดานที่3นะครับคู่แข่ง 1,686 นะครับ 1,686 ของผม 1,777 <laughs> เลข3ตัวเลยนะครับ เลข3ตัว 1,777 นะครับ คะแนนเยอะกว่าเซียนใหญ่ อยู่นิดๆหน่อยๆ เขาอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปครับ ไม่มีตัวจะไปแล้วเราหมดตัวเดินนะทีนี้ เราเหมือนจะหมดตัวเดิน เขาน่าจะฆ่าฮอตแหละผมว่า26 23แน่ๆไม่ยังไม่ฆ่านะครับ ยังไม่ฆ่างั้นผมก็เข้ากินก่อนดีกว่า ผมเข้ากิน มาแล้วครับคู่แข่งเวลากำลังจะหมดครับ หมดเวลาจ้อยนะครับ ไม่ได้เดินโอ เคครับ ทีนี้เราเดินก่อนบ้างไปครับ ชนะไปหนึ่ง เจออีปุ่มนะครับลองไปใช้ดูสูตรนี้ครับ ผมเดิน แตกต่างนิดหน่อยนะครับไม่ได้ตามสูตรเป๊ะเท่าไหร่ ยกเสียงไปนะครับเผื่อเขาจะไม่ได้ซ้อมมา เราก็ยกเสียงไป จริงๆมันต้องต่อ11 16นะเมื่อกี้นี่16 10 19นะครับแต่ผมไม่ต่อผมขึ้น16 20นะครับมันก็เลยเป็นแยกใหม่นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับเวลาเจออีปุ่ม แล้วเราไม่ต่อนะครับ <laughs> เราขึ้น10 14เป็นแยก10 14แต่เราไม่ต่อนะครับลองดูลองเอาไปใช้ดู โอเค ขึ้นมาทรงนี้ก็ต้องไป ภูเก็ตไปเลยนะครับ ขึ้นไปครับ ต่อมาไหม94ต่อเข้ามา เอานะครับ ขึ้นไปครับผม ขึ้นมา เดินเรียบๆเคียงๆพอถึงบ้านเชียงมีเกี่ยงกระตังนะครับ เอาละ ขึ้นไป เอาแล้วเริ่มดูไม่ดีไงไม่รู้นะครับ <laughs> ดูน่าจะแพ้นะครับเนี่ยผมว่าผมแพ้เลยนะ ดูแล้วน่าจะแพ้เลยนะครับเนี่ย โอ้โหสูตรเขาเป็นจะได้ว่าเป็นสูตรลับของสูตรลับแกเลยนะเนี่ยครับสูตรนี้ ลายแต้มนี้นะครับถือว่าลายกาดเลย ถ้าผลออกมาผมแพ้ก็แสดงว่าเสมอกันนะครับชนะคนละแผ่น แต่ว่าคนที่ได้คะแนนก็คือ ท่านเซียนใหญ่ท่านนี้จะได้คะแนนจากผมไปนะครับเพราะว่า ผมมีคะแนนเยอะกว่านะครับผมมีคะแนนเยอะกว่า แต่มาแพ้นะครับ ผมจะต้องเสียคะแนนให้ แต่ไม่รู้จะเฉลี่ยให้เท่าไหร่นะครับ นะครับแกไล่กินนะครับ แกไล่กินเลย ถ้าเดิน10ไป7ก็เจอ2งั้นเดินตัวนี้ดีกว่า2 10 7แพ้นะครับตัวนี้แพ้แล้วนะครับเนี่ย ถ้า10ไป7ก็เจอ2เราต้องเส้นออกก่อนแล้วค่อยเดิน10ไป7ไม่มีทางออกนะครับ ไปครับยอมให้กิน ลงมานะครับทีนี้ ขึ้นมานี่กะว่าจะฆ่าฮอตเรามานี่ก่อน เข้ามาเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ขึ้นไปครับ เข้ามาจับคู่กันตรงนี้นะครับ ถอยมานิดนึง ก็ยังฆ่าฮอตเราไม่ได้นะครับยังฆ่าฮอตเราไม่ได้ ขึ้นไปครับผม โอ้เรียบร้อยนะครับ <laughs> ถ้ามาทรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับแพ้แล้วนะครับโอเค หยุดให้กินไปเลยโอเคครับ